อันนี้รีวิวต้นหมากนะครับ นี่ของ safety นะครับ จักรยานปีนมะพร้าว
ขึ้นต้นหมาก แยกตามการมีค่า มันถึงเลย
<laughs> ถึงเดี๋ยวไม่หักหรอกกระโดดเอ้ย
มันคืออัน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 
เสียวเหรอ
เดี๋ยว
เสียว
ว่า
เอาเสียวก็ค่อยๆไป เสียวก็ค่อยๆไป อ่ะสบายไม่หักหรอกโอ้ <laughs> เสียวคนปีนเสียวครับ อ้าวถึงแล้ว